อยู่นำกิน
ตาบอดเพราะไม่ใส่ใจมันคือการที่เรามุ่งความสนใจไปที่สิ่งหนึ่งสิ่งใดมากเป็นพิเศษทำให้แทบไม่รับ
อยู่นำกินอะดีแล้วมัน โลกให้มันจบเจือบางเทื่อมันอาจสิคิดแบบ คิดแบบบ่คิดอะนะ
เข้ามาที่มันคิดใหญ่
อืม อืม อืม
ตัวนี้เป็นฟิล์ม dynamic ประมาณห้าสอง
มึง มึงเอาเวลานอนพักผ่อนน่ะดีเวียกเอาเงินดีลืม
work กว่า
อืม
สอง
อืม
คือเวอร์เวอร์ไปเลยนะจากภาพภาพ ประมาณสองมือ
ใช่เลย อืม
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าช่วงไฮไลท์กับช่วง shadow ต่างกัน
ใช่หนึ่งในสอง
อืม
อืม
มันมี sharpness layer แค่อันเดียวฟิล์ม
อืม
six
เออ
ครับ
อ่าดิจิตอลมันสิบสองสิบสี่
อะไรอะ
ถ้าฟิล์มประมาณห้าโล
ใช่ใช่ครับ
คิดก็คือที่ไปเอาเงินพักผ่อน
มีมีหนึ่ง layer sharpness layer
มึง
เต็มที่แล้ว
อืม
พลาดได้ไม่เคย
เอออะไร
เพราะเวลาที่ผมถ่ายก็บางที
พลาดพลาดเลย
เราก็แสงเราวัดเขา
เออ
ติดวัดจากฟิล์มธรรมดาไปแล้ว shadow หากลางแล้วก็หลังกลางเราหน้าหรือกลางแล้วก็ถ่ายมองไป
อะไร
พอมาถ่าย
อะไร
โพลารอยด์เอากล้องมาที่หลังคนที่สี่ครับ เฮ้ยทำไมมันวัดแสงพลาดยังไง
อืม
เราก็เดี๋ยวนิ่งๆเราก็ถ่ายว่า
อืม
ว่าไอ้เครื่องวัดแสงตัวแบบ
อืม
มันอ่อน
อะไรอะไร
มันก็
หน่อยมันเจือมันคิดแบบ
แต่รู้สึกว่าเราต้องมาถามพี่ก่อนว่าตกลงมัน dynamic ยังไงกันแน่
อยู่นำกินดีแล้วมันจั่งไปนำกินสร้างนำกิน
โอ้จริงๆมันแม่นนะ
ตัวนี้มันว่า
อืม
เออผมจะถ่ายวัดที่หน้าคนเท่าไหร่ผมก็วัดถ่ายตรงนั้นเลยครับ
อืม
สรุปฟิล์มตัวนี้ครับ
อืม
ไม่ไม่มีเลยแต่แต่ผมพยายามถ้าไม่ใช้ก็คือ
อืม อืม
พอถ่ายแล้วก็ถึงขั้นว่ารักมันมากซื้อเผื่อไว้อีกตัว
อืม อืม
วันนี้
ของไอ้ลุงมันเบียนปะเนี้ยแบบ
ผมนี่
หนัก
ตอนนี้
อืม
โอ้ตอนนี้เราแน่สุดแล้วครับ
เราวันนี้เราไปอยู่จักเบียนบัด
เออของที่กากาได้ไง
เอาครับมันมันมันไม่ดี
อืม
มันจะตกแล้วครับ
ครับผม
แล้วก็ฟิล์ม
ได้เลยครับได้เลย
อืมแม่นแม่น
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวผมดูให้ครับเดี๋ยวผมเสร็จเดี๋ยว
มารับมารับแฟนมารับแฟน
ได้ได้
ครับ
เออ นั่นแหละเอออุ้ยคือมอคือมอที่นี่แบบมัน
แต่ไม่นาน
ไปทางหมาภาค
ผมว่าไปไม่นานนี่เองนะ
อยู่น้ำกิน
ปีได้สามปีแล้ว
หน่อยอยู่น้ำกินอะดีแล้ว อืม
คือผมวิจัยเนี่ยพัฒนาอยู่ปีครึ่งครับแล้วก็ทำ
ฮะ
prototype สองสามเดือนครับแล้วก็เดือนที่สี่ก็เริ่มส่งมอบ
เออ อืม อืม
พอเดือนที่สี่ส่งมอบ ปีหนึ่ง
เออ
โมเดลสอง
ตรงนี้ไอ้เด้อนี่แหละ
ครึ่งหนึ่งก็
เร็วมากที่เป็นถือเป็น อาร์ ดี ที่ค่อนข้างดีมากครับ
ก็ feedback ค่อนข้างดี
อืม อืม
เพราะว่าหนึ่งเราเราเราอยากให้มัน
อืม เออ
โปรเจกต์
กินกล้วยเป็นทางน้ำอย่างเนี้ยที่ย้อนกินกล้วยที่
ขออนุญาตเป็น
เอาเลยครับ
ก็
เอาเลยครับเลยครับ
เออเออ อืมอืม นั่นแหละ คุยเล่นซ่าแหละแต่ถึงติดคือสั้นเฮา อืม อืม บ่ที่จริง อืม เออ เออ บ่อันมันอะตอนมันอยู่โรงงานเก่ามันอาจสิบ่มีได้คุยได้เซิร์มันอาจมีอันนั้นขึ้นได้ พอมันอยู่ในนี้มันความความพวกหลายมันมันอันนั้นมันออกไปเซิร์นน่ะนะ อืม ถึงแต่ว่าได้ถึง <laughs> ครับได้ นี่ อะไร อืม หน่วยเราหน่วยกูบ่ได้มีเงินมึงมาได้มึงจะบอกมึงบ่มีขี้เกียจหรอก อืมอืม อืม เออ อืม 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 อะไร อืม มัน อืม อืม อืมเออ เอออืม อืม อืม มันแต่ถึง อืม อืม อะไร อืม อืมเออ มันพอมันแต่ถึงเจอบ่ได้ อืม อืม เออ อืม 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 เออ เออเออ อืม อืม เออ อืม อืม เออ
นั่งนั่งดีหน่อยก็นั่งดีไปกับลูก
อืม
เนี่ยนี่เนี่ยสองพันไปกับ
อืม
เดี๋ยวนั้นสองพันเนี่ยคนสองพัน
อืม
สิบลูกนะสิบลูกนะ ถ้ามันดูขัดมันไปทางเรียนดูไหนเงี้ยดูโม
อืม
มันโมเงี้ยมันดูมันเป็นโม
อืม
โมเรียนต้องกล้าเรียนต้อง โมโมทางปากกันด้วยนะ
อืมแม่นแม่น
มันดูมัน
แม่นแม่น
ดูให้มันดูดีกว่า
อืม
ก็อยู่หลังที่โมมา หลังจากที่โมเนี่ยก็ไปเที่ยว เนี่ยมันคือไปเที่ยวเนี่ยมันเป็นไร
อืม
คุยกันมาเดี๋ยว
อืม
คุยกัน
อืม
เดี๋ยวมึงคุยหน่อยมึงมึงหาพี่โมผมพี่มึงไปเที่ยวเลย
อืม
ไปก็ไปแชร์เนี่ยมาได้ดีกว่า
อืม
แชร์ทางที่ไปเนี่ย
อืม
แต่คุณแต่ว่า เที่ยวแล้วมันพันเที่ยวสองพัน
เออ
มานั่งดูเฮ้ยไอ้เรื่องนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยมีแล้วที่ไปกันเรา
อืม
นี่เราเป็นหน้าแข่งกันแข่งซื้อที่เนี่ยไหน
เออมีอยู่ดอก
แต่แม่ไม่เสียว่า
อืม
อยู่บ้าน